คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าเวลาที่เราเนี่ยจะไปสมัครงานใหม่หรือเปลี่ยนงานใหม่เรารู้สึกตื่นเต้นจังเลย ไม่รู้ว่า HR เนี่ยเขาจะชอบในคำตอบของเราไหม หรือจะประทับใจในคำตอบของเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้พี่แอนนี่จะบอกว่าเวลาที่เราตอบคำถามเขาไปค่ะ ให้ตอบออกมาจากความรู้สึกหรือความเป็นตัวตนของเราจริงๆ เพราะสิ่งนี้มันจะเป็นตัวที่เชิญชวนให้ HR เนี่ยอยากจะรู้จักเรามากขึ้นค่ะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มักจะคิดว่าไอ้คำตอบของเรามันจะต้อง perfect มันถึงจะได้งาน ซึ่งพี่แอนนี่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น 100%นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว HR เนี่ยเขาชอบความจริงใจแล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณมากกว่าค่ะและถ้าสมมติว่า HR เขาถามคุณว่าทำไมคุณถึงอยากเปลี่ยนงาน คุณอาจจะพูดถึงความรู้สึกของเราก็ได้ค่ะว่า งานที่ดิฉันทำอยู่ในปัจจุบันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ แต่ดิฉันรู้สึกว่าเห็นไหมรู้สึกว่าเราพูดจากความรู้สึกแล้ว แต่ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองอยากพัฒนาทักษะจุดๆๆให้เราใส่ไปเลยว่าเราอยากพัฒนาทักษะอะไรด้านไหนนะคะ อยากพัฒนาทักษะจุดๆๆและความรู้ความสามารถให้มากขึ้นกว่าแต่ก่อน เลยอยากหาโอกาสใหม่ๆ ที่สามารถพัฒนาตัวเองให้เติบโตไปพร้อมกับทีม และเติบโตไปพร้อมกับองค์กรที่ยอดเยี่ยมได้ค่ะ แบบนี้ค่ะก็จะทำให้ HR รู้สึกว่าคุณไม่ได้หนีปัญหาแต่คุณต้องการพัฒนาตัวเองให้ไปพร้อมให้เติบโตไปพร้อมกับองค์กรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนอย่าลืมเอาทิปหรือไอเดียดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้กันนะคะ และถ้าตอนนี้คุณบอกว่าคุณยื่นสมัครงานไปแล้ว แล้วถูกเรียกสัมภาษณ์งานแล้ว แต่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของการเล่าเรื่องให้ HR เนี่ยเข้าใจเราแบบง่ายๆนะคะ คุณทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะพี่แอนนี่และทีมงานนะคะ จะช่วยฝึกคุณไกด์คุณให้ตอบคำถามแบบมืออาชีพได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนตอนนี้เดือนมกราถึงกุมภานี้นะคะพี่แอนนี่จัดโปรโมชั่นลด 10% สำหรับบริการฝึกซ้อมสัมภาษณ์งานค่ะ ทักแชทกันมารัวๆได้เลยค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save แล้วก็คอมเมนต์แล้วอย่าลืมกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ